สวัสดีค่ะเนยพี่จุ๋มนะคะพี่คุยได้ไหม
สวัสดีค่ะพี่จุ๋มคุยได้ค่ะ
จ้าเป็นยังไงบ้างคะเนยช่วงนี้สบายดีไหม เนยเรียนอยู่ที่เดิมใช่ไหมคะ
สบายดีค่ะพี่จุ๋มใช่ค่ะยังเรียนอยู่ที่เดิมค่ะ
อืมพี่เห็นแทบจะทุกที่เลยต้องเรียนผ่านออนไลน์กันเนยเป็นแบบนั้นไหมคะโควิดที่ผ่านมาก็คงกระทบมากใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่จุ๋มเนยต้องเรียนออนไลน์อยู่แต่ในบ้านเลยค่ะ
อืมพี่จุ๋มก็มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันมากเลยค่ะเนยค่าใช้จ่ายก็มากอยู่เนาะเลยหันหาช่องทางการสร้างเงินอีกกระเป๋าอะค่ะแต่สามารถทำผ่านออนไลน์ได้นะคะมาเจอธุรกิจเนี้ย ทำควบคู่กับงานประจำที่พี่จุ๋มทำอยู่ได้อะค่ะก็เลยตัดสินใจเริ่มต้นที่นี่แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ลงมือทำจริงจังเลยค่ะตอนนี้
งานอะไรคะพี่จุ๋มทำเป็นออนไลน์ได้เหรอคะแล้วอายุ18ปีสามารถทำได้ไหมคะเนยกลัวผิดกฎหมายค่ะ
โอ้ไม่ต้องกลัวผิดกฎหมายเลยค่ะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยและต้องบอกว่าสามารถทำเป็นออนไลน์ได้100%นะคะพี่ว่าจะอธิบายให้เนยฟังอยู่ถ้าเนยสนใจจริงๆ สามารถเริ่มต้นที่อินดีมได้เลยค่ะมีนักศึกษาที่ทำอินดีมควบคู่กับการเรียนนะคะแล้วประสบความสำเร็จได้รับรายได้หลักแสนหลายท่านเลยค่ะเนยมีเวลาสัก15-20นาทีไหมคะหากพี่จุ๋มจะทำนัดกับเนยเข้าพูดคุย รับข้อมูลเป็นการศึกษาเพื่อตัดสินใจ กับที่ปรึกษาของพี่จุ๋มอะค่ะพี่อู เป็นที่ปรึกษาพี่จุ๋มนะคะพี่จุ๋มนับถือพี่อูเหมือนพี่สาวท่านหนึ่งพี่อูเป็น แม่ค้าตลาดนัดค่ะไม่ได้เก่งออนไลน์มาก่อนเลยนะแต่พี่อูใจดีมากนะคะได้เข้าร่วมโปรเจกต์กับคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านค่ะแล้วก็ตอนนี้พี่อูสามารถสร้างรายได้จากอินดีมได้ดีมากๆเลยค่ะ พร้อมทั้งยังพาทีมงานประสบความสำเร็จมากมายหลายท่านเลยสะดวกคุยไหมคะ
โปรเจกต์ของคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านเหรอคะพี่จุ๋ม เนยเป็น FC เลยค่ะชอบเขามากๆเลยเขาเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายเลยค่ะ เนยอยากเจอคุณก้องตัวเป็นๆสักครั้งหนึ่งอะค่ะพี่จุ๋ม
<laughs> ค่ะอยากเจอตัวเป็นๆเลยนะโอเคจ้าเรานัดเวลากันนะคะเป็นวันนี้18นาฬิกาหรือ19นาฬิกาดีคะ
เดี๋ยวค่ะพี่จุ๋ม เนยขอถามอะไรสักอย่างได้ไหมคะ แล้วมันจะเกิดรายได้ได้ยังไงเหรอคะพี่จุ๋มเห็นพี่จุ๋มบอกว่าเราต้องเริ่มต้นเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ เนยยังไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้อะค่ะ
อ๋อพี่ก็นึกว่าเนยจะไม่มีคำถามเลยนะเนี่ยต้องพูดกันจริงๆเลยว่าขอให้เนยเปิดใจและเข้ารับฟังพี่อุ๊ไปด้วยกันนะคะส่วนคำถามและข้อสงสัยต่างๆที่เนยมีอยู่อะค่ะเดี๋ยวพี่อุ๊จะตอบให้ทุกอย่างให้เคลียร์ทุกอย่างเลย ดีไหมคะโอเคไหมเนย
แล้วพี่จุ๋มตอบไม่ได้เหรอคะ
<laughs> พี่จุ๋มก็ตอบได้ค่ะ แต่ว่าพี่ต้องการให้เนยอ่ะได้รู้จักกับคนสำเร็จที่สร้างผลลัพธ์ได้จริง เนยจะได้มั่นใจว่าเราทำอินดีมร่วมกัน มีคนประสบความสำเร็จเป็นตัวอย่างนะคะ มีตัวตนอยู่จริงมากมายที่เราสามารถเข้าถึงได้ด้วยนะคะ โอเค confirm เป็นวันนี้ 18 นาฬิกาหรือ 19 นาฬิกาดีคะ
19 นาฬิกาละกันค่ะพี่จุ๋มเนยขอทำธุระส่วนตัวก่อน เท่าที่ฟังมา เนยก็เริ่มเปิดใจแล้วล่ะค่ะ
จ้าเนยนั้นเป็นวันนี้ 19 นาฬิกานะคะ เดี๋ยวพี่จะเปิดห้องไลน์เนาะคุยกัน3สาย เราไม่ต้องเดินทางค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ การทำอินดีมเห็นไหมคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ สบายใจได้นะ นั้นเดี๋ยว 18:55 นาทีพี่จุ๋มจะโทรหาเนยก่อนนะคะ แล้วเราจะเข้าพูดคุยกับพี่อุ๊ไปพร้อมๆกันค่ะเนย โอเคไหม
โอเคเจอกันค่ะพี่จุ๋มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเนย นั้นเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ พบกันในห้องไลน์นะคะ จ้า